ฟังจากเหตุการณ์ที่เรานำเสนอบางส่วนไปในเรื่องเล่าเช้านี้ ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาซึ่งได้รับมอบหมายจากแม่ทัพภาคที่1ให้ไปบูชาการเหตุการณ์ ผู้บัญชาการเหตุการณ์แปลว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเฉพาะ ซึ่งก็หมายถึงเหตุอย่างเช่นเกิดการปะทะกันนั่นแหละ
ค่ะ
ถูกไหม มอบอำนาจเลยเมื่อวาน
ใช่แม่ทัพภาคที่1แต่งตั้งให้พลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาเป็นผบ.เหตุการณ์เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ค่ะ
เนี่ยเมื่อวานระหว่างลงพื้นที่นี่ชาวบ้านตะโกนบอกเลยสร้างรั้วเอาที่ดินคืนเอาคนเขมรออกไปใช่ไหม
ใช่ค่ะผบ.เรียกเลยค่ะ
ท่านผบ.คะท่านผบ.ค่ะผบ.คะชาวคนหนองจานค่ะคนหนองจานค่ะเราต้องการพวงแผ่นดินคืนค่ะเราต้องการรั้วค่ะท่านผบ.รั้วนะคะกำแพงค่ะท่านผบ.
แต่ชาวหนองจานชาวหนองจานค่ะฝากด้วยนะคะ ทวงคืนเดือน เราต้องการกำแพงค่ะ
เราต้องการกำแพงนะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชม และต่อมาท่านก็ให้คำมั่นใช่ไหม
ค่ะ
ให้คำมั่นกับชาวบ้านถึงเวลา
เข้าใจวันนี้ผมบอกพี่น้อง ผู้นำชุมชนไปแล้วว่า วิถีชีวิตไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
นะฮะเข้าใจผมอยู่ที่พื้นที่มาเคยมาอยู่สมัยเป็นผู้หมวดผู้กองเหมือนกัน
ค่ะ
นะเพราะวันนี้ผมกลับมามีความรู้สึกว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปพื้นที่เปลี่ยน ความคิดของพี่ๆน้องๆในชุมชนก็เปลี่ยนแปลงอาจจะด้วยโลกมันเปลี่ยนไปนะแต่วันนี้ทุกคนต้องช่วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องเปลี่ยนว่าวิถีชีวิต ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับเขาเนี่ยบางอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลง
แล้วเขาจะออกไปไหมคะ
อ้าวแน่นอน
เราสามารถผลักดันออกไปได้ตอนไหนคะ
เขาจะออกด้วยจำยอมหรืออะไรก็แล้วแต่เอาว่ากองทัพพร้อมปฏิบัติให้พี่น้องประชาชนพื้นที่ สบายใจนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณที่เป็นกำลังสำคัญให้พวกผมด้วย
ค่ะ
นะขอบคุณมาก
นี่ช่วงให้สัมภาษณ์บอกวันไหนเดี๋ยวก็รู้ หมายถึงการดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายไทยเพราะอยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทยเนี่ยใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
เตรียมความพร้อมทั้ง3ฝ่ายวันนี้ร่วมกันก็ขอให้เชื่อมั่นในการปฏิบัติถ้าหากต้องปฏิบัติผมตอบไม่ได้นะผมออกเลยว่าเมื่อไหร่ถ้าถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยก็เมื่อนั้นทราบผมเข้าใจพี่น้องประชาชนถึงทุกคนนะครับในโลกโซเชียลในโลกจริงอะไรต่างๆเนี่ยผมเข้าใจนะเข้าใจหัวอกพี่น้องคนไทยด้วยกันแต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเอาเป็นว่าพวกผมมีความพร้อมในการปฏิบัติ เอาเรียกว่าพร้อมตลอดดีกว่า ผมพร้อมตลอดเอางี้ดีกว่าตอบไม่ได้รอไหมประชุมไหมผมไม่รู้ เอาว่าผมตอบพี่น้องประชาชนว่าผมพร้อม
หลายๆชาวบ้านหลายคนบอกว่าอันนี้ที่ต๊อกรอนี่รออะไรคะ
นะครับ พี่โก๊ตตอบได้ไหมรออะไร รอถึงเวลา ปฏิบัติแน่เอางี้แล้วกันนะครับเอางี้ผมไม่คำมั่นอย่างนี้แล้วกันนะครับ
อันนี้จะเป็นแรงกดดันถึงรัฐบาลอยู่เหมือนกันนะ ในมุมที่จะต้องตัดสินใจให้อำนาจเด็ดขาดเต็มที่ หมายความว่าบ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ย ซึ่งจะตรงกันข้ามกับบ้านเปรยจันทร์ ของกัมพูชา
ค่ะ
คนกัมพูชาซึ่งเข้ามาตั้งรกรากในแผ่นดินไทยซึ่งอย่างที่ย้ำไปแล้วว่า ไม่ใช่แนวเขตพิพาทด้วย
เป็นพื้นที่อธิปไตยของไทย
ไม่ใช่แนวอ้างสิทธิ์ด้วย ลึกเข้ามาในเขตประเทศไทยเลย
ค่ะ
ไม่มีข้อโต้แย้ง JBC ของสองประเทศเคยรับรองแล้วไอ้เส้นทับซ้อนที่ว่านี้ไอ้นี่มันเข้ามาข้างใน
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
รวมถึง ไอ้พื้นที่อ้างสิทธิ์ของทั้งสองฝ่ายก็ต้องไม่มีใครเข้าไปอยู่ หมายถึงต้องไม่มีการเปลี่ยนสภาพ ทั้งสองส่วนนี้เนี่ยตั้งแต่10 ตุลาคมต้องออกไป หมายความว่าต้องดำเนินการเอาออกไป กัมพูชาก็ไม่ยอม อย่างทางมหาดไทยกัมพูชาอ้างว่าพลเอกประวิตรของเราเคยพูด ในสมัยอยู่ในช่วงรัฐบาลอภิสิทธิ์
เคยพูดรับรองว่าบ้านหนองหญ้าแก้วเป็นของกัมพูชาซึ่งเมื่อวานเนี่ยท่านผู้ว่าท่าน
นี่ไงคลิปนี้ไง
เนี่ย
ไหนขึ้นมาดูซิ
เห็นว่าเป็นพื้นที่ที่เขาที่เขมรก็อยู่นานแล้วอยู่ตั้งแต่ปี 20 แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเห็นว่าเป็นพื้นที่ ที่กำหนดว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชา ว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชา นะครับพื้นที่แล้วก็หลังจากเราสำรวจปี 49 ก็ส่วนหนึ่งก็ คือหลักเขตเนี่ยเป็นหลักเขตที่ไทยแล้วก็ยอมรับว่าตรงนี้เป็นของ
หมายถึงของชุมชนบ้านหนองจัน
กัมพูชา ชมใช่ชุมชนบ้านหลวงจานส่วนบางคืออยู่ในเขาอยู่ในพื้นที่ของเราบางส่วนคือไม่ใช่พื้นที่ของเราพื้นที่ที่ยังเป็นพื้นที่ที่ยังแย่งสิทธิ์กันอยู่นะ
แต่ในบริเวณนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเคยอยู่ได้แล้วมี
เคยอยู่ตรงไหนฮะไม่มีแล้วครับ
ที่เขา ระบุว่าเขาอยู่ในบริเวณนั้นได้แล้วมี
ไม่มีก็นะไม่มีเคยอยู่ คือล้ำเข้าไปอยู่ในของเขาก็จะพูดอย่างนี้ก็ได้นะ
แต่บริเวณนั้นเนี่ยตามชุมชนที่อพยพมาดูแลในเรื่องของ
ไม่มีให้แต่ถ้าผมอยู่ตั้งแต่ปี 23มาไม่มีให้สหประชาชาติที่ไหนมาดูแล ผมอยู่ตั้งแต่ปี 23มาไม่มีให้สหประชาชาติที่ไหนมาดูแล สหประชาชาติตรงไหน
แสดงว่าคือตอนนี้เนี่ยในส่วนของทางกลาโหมยอมรับว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของกัมพูชา
พื้นที่ขณะนี้กำลังดูแลอยู่มันเป็นบางส่วนนะครับต้องไปดูในพื้นที่ไม่ใช่ว่าผมไม่ยอมรับว่ามันพื้นที่บางส่วนที่กำลังดูแลว่าตรงไหนเป็นของอะไรของใครเขามีหลักเขตของกัมพูชาอยู่หลักเขตของไทยอยู่ค่อนข้างจะแล้วก็เราก็มาตกลงกันซึ่งก็ทำมีคณะกรรมการ JBC ซึ่งเขากำลังตกลงกันอยู่นะครับ
แล้ว JCB ที่ชาวบ้าน
ไม่มีครับไม่มีโฉนดตรงไหนครับเอามาให้ผมดูหน่อยดิ
มันได้เคยตรวจสอบ หมายถึงว่าแล้วที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนว่าในบริเวณ
ร้องเรียนตรงไหนล่ะมันอยู่ตรงไหนล่ะครับมานี่มันไม่มีโฉนดตรงไหนล่ะครับโฉนดในประเทศไทยโอเค นะครับพื้นที่ที่เขา
เนี่ยคือรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในตอนนั้นเนี่ยท่านผู้ชม คืออันนี้แหละที่เขมรเอาไปอ้างโดยมหาดไทยของเขาเมื่อวันก่อนนะน้องไบรท์
ว่าพลเอกประวิตรท่านพูดเอาไว้เองว่าพื้นที่ตรงนี้ตรงบ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยที่มีชุมชนกัมพูชาอยู่เป็นพื้นที่ของกัมพูชา
เขาอ้างไง
เขาอ้างว่า
เขมรเขาอ้างว่าพลเอกประวิตรพูดแบบนี้
ใช่ค่ะ
ยืนยันถ้ามองแบบคนไทยนะ บ้านหนองหญ้าแก้วมันก็อยู่ตรงข้ามกันกับเปลยจันทร์ถูกไหม
ค่ะ
อาจจะหมายถึงในส่วนของเราไง หรือยังไงไม่รู้ ไอ้นี่แหละเข้ามาอ้าง
ว่าพลเอกประวิตรพูดว่า
เมื่อวานนี้ผู้ว่าปริญญาโพธิสัตว์ว่ายังไงสระแก้ว
นักข่าวก็ถามเรื่องนี้ค่ะว่าพลเอกประวิตรท่านพูดเอาไว้แบบนี้กัมพูชาเขาเอาไปอ้างท่านผู้ว่าปริญญาบอกเราต้องยึดปัจจุบัน ปัจจุบันเขาเคารพเส้นแนวเขตแนวเส้นอ้างสิทธิ์หรือไม่ เราเองก็ต้องฟังกองทัพไทยเขาก็แถลงโดยเฉพาะกรมแผนที่ทหารเราก็ยืนยันกันไปตามระดับชาติ
นี่ก็ร้อนขึ้นมาแล้วยังไงต่อ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมหาดไทยกัมพูชาเอามาอ้างอิงอย่างที่บอกไปอ่ะ
ใช่ก็น่าจะมาจากคลิปอันนี้แหละค่ะ
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าท่านผู้ว่าเราผู้ว่าสระแก้วก็บอกก็ต้องยึดปัจจุบันนะคะปัจจุบันเขาเคารพเส้นแนวเขตหรือไม่ล่ะเราก็ต้องฟังกองทัพไทยของเราก็แถลงกรมแผนที่ทหารเราก็มีก็ยืนยันกันไปตามระดับชาติ
อ้าว